สวัสดีครับผม พบกันเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ผมจะนำเสนอ จิ๊กซอว์หรือลวดฉลุไฟฟ้า อิงโก้รุ่น JS80028 นะครับ และฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เปิดกล่องไปพร้อมกันเลยครับ มีแถมใบเลื่อยตัดไม้แบบหยาบมา 5 ใบนะครับ แบบเสียบเร็วนะครับ แปรงถ่าน 1 ชุดมี 2 อันนะครับ คู่มือการใช้งาน เงื่อนไขการรับประกันนะครับ ไกด์หรือตัวประคอง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ารั้วลำตัดนะครับ มีน็อตสำหรับจับไกด์และประแจหกเหลี่ยมนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ เป็นฐานอลูมิเนียมนะครับผม มีหัวดูดฝุ่นมาด้วยนะครับ สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ ถ้าเวลาถอดหัวดูดฝุ่นออกแล้ว เราจะพบกับน็อตตัวฐานนะครับ เอาไว้ปรับการตัดนะครับ ปรับได้ 45 องศา 90 องศานะครับ ผมจะใส่หัวดูดกลับไปก่อนนะครับ มีปุ่มสำหรับปรับเตะก้านลูกปืนด้านหลังใบเพื่อจะปรับระยะ เพื่อที่จะปรับระดับให้เหมาะสมกับเนื้อไม้นะครับ ความเร็วในการปรับรอบได้ระหว่าง 800 ถึง 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ มีปุ่มล็อกสำหรับใช้งานเวลาเดินงานตัดยาวๆนะครับ มีทั้งด้านขวาด้านซ้ายนะครับ มาพร้อมกับกำลังวัตต์ของตัวเครื่องที่ 800 วัตต์นะครับ ฟังเสียงพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกันที่รอบต่ำก่อนนะครับ ผมจะปรับความเร็วรอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลองชมกันดูนะครับ สวิตช์ปรับความเร็วรอบใช้งานได้จริงนะครับปุ่มล็อกในการกดสวิตช์ก็ใช้งานง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ใบตัดไม้ให้ชมกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องถอดปลั๊กไฟออกทุกครั้งนะครับ นำประแจหกเหลี่ยมมาคลายน็อตนะครับที่ก้านยึดใบออกนะครับ นำใบเสียบเข้าไปตรงร่องตรงกลาง และขันน็อตล็อกไว้ให้แน่นนะครับ และผมจะนำตัวไกด์นะครับมาใส่ในครั้งนี้เลยนะครับ ตัวไกด์สามารถปรับระยะ ได้นะครับ จะมีน็อต ล็อกไว้นะครับ ของตัวไกด์เพื่อไม่ให้ตัวไกด์ทำงานแล้วขยับนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ไม่ได้อ่านคู่มือการใช้งานด้วยนะครับอาศัยความเคยชินจากรุ่นอื่น แต่รูนี้รูน็อตอยู่ด้านหน้านะครับ ใส่แล้วปรับระยะที่ต้องการใช้งาน แล้วก็ขันน็อตด้วยประแจหกเหลี่ยมให้แน่นนะครับ มาชมกันนะครับใส่ใบเลื่อยตัดไม้ช่วงชักจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมจะปรับปุ่มสำหรับเตะก้านลูกปืนหลังใบดูนะครับ จะขยับน้อยครับ ต้องใช้หน้างานจริงนะครับ ผมขอไปเตรียมเศษไม้เพื่อนำมาตัด ตัวอย่างให้ชมกันนะครับ ลองชมการตัดไม้ของตัวเลื่อยจิ๊กซอว์กันดูนะครับผมจะเริ่มตั้งรอบต่ำปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาชมกันครับ ผมต้องเกร็งมือมากเพราะว่าผมไม่ได้เอาแคมมาจับไม้ไว้นะครับ เดินเรื่อยนะครับไม้มันจะถอยหนีเวลาเรื่อยๆนะครับเลยต้องเกร็งนะครับผม ผลงานที่ออกมากับใบเลื่อย ตัดไม้แบบหยาบนะครับที่แถมมาผลออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมจนจบนะครับและฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ